สายแพงบ้านฮักฟ้าใสโอ้สุดยอดโน่นนะขอบคุณมากนะครับ
สามชา อ่ะมาเป็นจังหวะสามชาใช่ไหม เป็นเพลงโคราชโคราช
เออ
พี่น้องฟังแล้วก็จะได้คิดถึงบ้าน
ชัยยา
ชัยยาชัยยาชัยยา
ชัยยาชัยยาชัยชัย
ชัยยาชัยยา
ชัยชั ย ชัยยาเอาบ่
แต่ธรรมดาแล้วเพลงโคราชนี่จะไม่มีดนตรีเนาะแต่เดิมทีจะไม่มีดนตรีอาศัยปรบมือ
ได้
ปรบมือจังหวะ
เอาจังหวะ
ขอเสียงราชหน่อยเด็กราชบ้านฉันมีไหม
มีไหม
ยังไม่ทันตื่นบ้านฉัน
โอ้โคราชยังไม่มาโคราชยังไม่มา อ๋อ
โคราชมาแล้ว3
โคราช มีแต่นครราชสีมา
แล้วฮะ
โคราชไม่มีมีแต่นครราชสีมา
เหรอเขาย้ายมาอยู่นครราชสีมาหมดแล้วเหรอ
ใจเดี๋ยวอะไร
อยู่โคราชแต่กูผู้เดียวตอนนี้
เขาย้ายไปอยู่นครราชสีมาหมด
เอาประตูสู่อีสานก็โคราช อ่ะมาเอา
มา
เว่าทาพี่น้องแหละพี่น้องเอ้ยน้อง
เอาก้อนขาย
ตอนนี้ไม่ได้ทาไม่ได้รอแล้ว
ว่าทาแล้วถึงเวลาเล่นเลย
เขามาถึงแล้วจ้า
ชอบมากเลยแว่นตรงนี้
ไหน
อยากได้เลย
พี่น้องเขามาสีหลายเติบจนเขาไม่ได้แจกด้วยผ่าน
ช่วงนี้
สบู่ยิงอ่อนครับปุ๋ยมรกตตาลูกอรุณคน
ชื่อปุ๋ยแถมแก้ว
ตอนนี้สาวน้อย เพชรบ้านแพง
ครับ
ยังจะมีวงสองอีกเด้อพี่น้องเด้อ
มีแล้ว
สาวน้อยลำเพลินโชว์
แมนมือนี้
วันนี้ศิลปิน10 กว่าคน
10 กว่าคน
จ้ะนั่งมาเต็มรถตู้เลย
โอ้โห
วันนี้มาเปิดตัวมาฝากพี่น้องดูเฮียหน่อยเอาในกี่เมื่อกี้เห็นเฮียหน่อยยืนอยู่ตรงนี้เ
เห็นเฮียหน่อยยืนอยู่นี่
เห็นยืนลิ้นแหลกอยู่ว่าไง
เด่นแดดมาสอบบึกลงน้องดีดี
ผู้บริหารใหญ่มาด้วย
ใช่ ที่จะทำสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ขึ้นป้ายไว้แล้วเห็นไหมเนี่ย
ใช่ อันนั้นนี่กับศิลปินลำเพลินโชว์
หนึ่งในนั้นแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คัดว่าใครจะอยู่สาวน้อยหรือจะอยู่ลำเพลินโชว์
หนึ่งในนั้น
พยุทธ
นะ
ไปอยู่ลำเพลินโซ่
ฮะ
มันที่ออกจากสาวน้อยอยู่ลำเพลินโซ่
โอ้แต่อยู่นี่มึงกับโซ่อยู่มึงไปอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์มึงจะมาโซ่ว่าเขาดี
มาฟังเพลงนี้เอาไป
ชัยยา ชัยยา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  รักฉันอยู่เซิงสร้างฉันรักสาวชื่อสบายย้ายมาอยู่โชคชัยฉันรักสาวชื่อสด ชื่อสดไม่อยู่ด้านคุณพดลงรักแม่เจสนเป็นหลานหลวงพ่อคูณบุญไม่ถึงต้องลาไกล ลาไกลนี้ไปอยู่ปากช่องลงรักน้องดอกบัวสายย้ายไปอยู่พิมายก็รักสาวสายสมอน สายสมอนละช้ำใจต้องจากจรมาอยู่ปากช่องใช่ไปชอบสาวพิสมัยทำไรสำปะหลังพี่บุญน้อยต้องจากนะมาอยู่อำเภอโนนไทย ชัยยา ชัยยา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  อยู่โนนไทยก็อกหักไปหลงรักสาวแสวงไปอยู่ขามสะแกแสงก็รักสาวสายสวัสด สายสวัสดพอไปอยู่จักราชอกหักจากจุ๊บแจงหนีไปอยู่ห้วยทะเลรักน้องนวลชวีย้ายไปอยู่คอนบุรีไปรักน้องสีทนได้ ทนได้น้องสีทำอกหักหนีไปพักที่ชุมพวงไปหลงรักแม่จันจวงบ้านที่นางอยู่สูงเนิน สูงเนินแล้วพอกระทะพอกระเทินเอาเธอก็เหมือนไม่มีใหม่หนีไปอยู่อำเภอประทายไปรักแม่ไม้ชื่อสำลี ชัยยา ชัยยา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  โอ้วันนี้เสียนนท์มาเองเลย
มาต่อแถวมาต่อแถว
ใช่ก็อกหักไปหลงรักสาวแสวงไปอยู่คำสะแก
แสงไปรักสาวสายสวัสด
นี่
สายสวัสดพอไปอยู่จักราชอกหักจากจุ๊บแจงหนีไปอยู่ห้วยแถลงไปรักน้องนวลเทวี อยู่คอนบุรีไปรักน้องสีทนได้
เอาเลย
ทนได้คือตำอกหักหนีไปพักที่ชุมพวงไปหลงรักแม่จันยวงบางอีนางอยู่สูงเนิน
สูงเนินแล้วพอกระทะพอกระเทินละเธอก็เหมือนไม่มีใหม่หนีไปอยู่อำเภอประทายไปรักไม่ไม้เจอสำลี ชัยยา ชัยยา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  เอาทำรักกับสำลีเราหนีไปอยู่จอหอ จอหอหลงรักสาวชื่อละออไม่ทันไรเธอก็ปิว ก็ปิวหนีไปอยู่สีคิ้วก็รักสาวชื่อบุญส่งไปน้ำตะหลิวคิ้วละหกสาวระพงชาตรี ชาตรีละคงที่พ่อเราทำนี่นะพ่อฉันหนีไปไม่ไหวคือฉันเดินต่อไปคงที่ต้องตายอนาถนอกจังหวัดโคราชมีมากมายหลายอำเภอ อำเภอหลงรักสาวจนว่าเธอยังทำนาเสมอ ชัยยา ชัยยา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  ชัยยา ชัยยาชัยยาชัยชัยชัยยาชัยชัย โอ้ยโอ้ย
ยังเอ๊ะ
โอ้ย โอ้ยเนาะ
โอ้
แม่นหยังอีกว่าเป็นมนุษย์ต่างดาววัดอ่ะ
โอ้ยไอ้มดแดงเลย
ไม่ใช่ ไอ
แว่นตาจะแล้วมาเกิดขึ้นสูง
กระชับเวลาให้ด้วยครับวันนี้ป๋าช่วยเรียกมาแล้วครับเวลาน้อย
เอาขอบคุณมากๆค่ะ
โอเคครับอ่ะ
มาลูกมา
ฟ้าใส
เพลง
อันนี้อีกหนึ่งศิลปิน
อันนี้น้องใหม่ อีกหนึ่งศิลปิน
รีบนะลูกนะเวลาน้อย เอา กวดสวรรค์แว่นตาได้ปะ แว่นตาจะได้ปะ
เอาหนูรายงานตัวจ้ะมาจากไหนอำเภออะไร
หนูชื่อเวอร์ค่ะ
โอ้เขาไม่ได้ถาม
สวัสดีค่ะน้องฟ้าใสค่ะ มาจากอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
โอ้
แม่
น้องฟ้าใส
หนองบัวลำพู
ทางเดียวกันกับข่อยผมว่านี่แหม่
เจ้าอยู่ใส่
ผู้ดอน
เพื่อใด
อำเภอท่าการ
หนองบัวลำพูก็แยกมาจากอุดรนี่ล่ะ
ชื่อเพลงป๋าเมียมาเลย
อีก3เพลงนะครับอีก3เพลงทีมงานเตรียมตัวนะครับ
อีก3ผลงานเพลงระบบและสัมผัสความอลังการและเวทีของทีมงานสาวน้อยเพชรบอนเขต
โอ้ยมันแพง
โอเพชรบ้านแพงสิเป็นบ้านแจ้งของข่อย
เออตั้งรอดไป
สามคณะดิปีนา
กำลังเปลี่ยนมือกลองอยู่
กำลัง ลูกศิษย์กับลูกศิษย์กับหัวหน้า
กำลังเศร้ากันอยู่
ลูกศิษย์กับอาจารย์กำลังเศร้ากันอยู่
อ่ะไปเลย
เอา
ผู้เสียงเว้ย
เงียบบ่ได้เด้ วันนี้เงียบบ่ได้
อยากเงียบ
ลูกสาวสิหลงเพลง
นายเยอะบอกไปยืนลูก 9 9 9 9
โสดไหมผู้ชายทหารหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อบ่าวดำสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าคาดหวังมันสิเป็นเวรกรรมคนสิเว้าเน้นหา รอสำใดดอกก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายพันอาไปสู่พวกเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เขาสายตาเชิญอายไปนะ เดี๋ยวผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ เอาเมียมาเลยเอาเมียมาเลยอายใจมาใจมาลำลำนอนนอนนอนละว่ามังชายยกว่าความสอนมังก็ดีอายเอ้ อยากได้อีหลีมาเมียพี่มาเลย สิมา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 เด้อ เฝ้าไปป่าเมียมา ขอบคุณค่ะ ขอเมียมาเลยขอเมียมาเลยอายใจมาใจมารับรับรอรอน้องละว่ามันเคยละว่าคนสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีมาเมียพี่มาเลยสิมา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 เด้อ เฝ้าไปป่าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสิ พี่จ๋าอย่าหาทำจังสิ ทักอีหลีบ่มีคนบอกว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีของอายใจแน่แม่นบ่นอสิกล้าเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ ถ้าอายจริงใจให้ทำตามที่เคยพาเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าพาเมียมาโลดเด้ออาย
นี่
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สอง
วันที่สอง
ที่ขึ้นยืนบนเวทีนะครับอันนี้เป็นดาวรุ่งนะครับดาวรุ่งสาวน้อยเพื่อนแดงและสาวน้อยลำเพลินโชว์
ใช่ ยิบยิบเลยนี่บ่เคยอยู่คณะได้มาก่อน ครับผม ครับ ใช่
นี่ล่ะหาแต่งตัวด้วยลูกเด้อ
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเนาะ